นี่พร้อมฉันได้ข่าวมานี่ตอนที่แกสอบเข้ามหาลัยอ่ะแกนั้นท้องเสีย <laughs> สวยซ้ำสวยซ้อนจริงๆเลยนะ หน้าตาอย่างแกเนี่ยจะสอบติดได้ไงเป็นแค่ลูกหลานแม่ค้าจะเข้ามหาลัยที่ไหนได้
พี่ดาครับพี่ดาจะรับอะไรดีครับ
โหฉันไม่ซื้อเลยทั้งนั้นน่ะพร้อมแกนี่มันหัวหมอจริงๆเลยนะแกก็คงหาข้อแก้ตัวเพื่อมาเป็นข้ออ้างที่แกสอบเข้ามหาลัยไม่ได้ <laughs> นี่หลิวพอมันเนี่ยมันก็แค่สอบตามเพื่อนก็แค่นั้นแหละสุดท้ายมันน่ะก็สอบไม่ได้อยู่ดี
นี่ น้องฉันเนี่ยจะสอบติดหรือไม่ติดแล้วใครจะทำไมอ่ะมันเป็นเรื่องในบ้านฉันเธอมายุ่งอะไรด้วยอ่ะ นี่เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม
อะไรฉันก็แค่เป็นห่วงไหมอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันอะ นี่พร้อมแกรู้ไหมว่าแนนน้องสาวฉันเนี่ยสอบภาษาอังกฤษได้ที่หนึ่งทุกปีเลยนะว่าแต่แกเถอะได้เท่าไหร่อ่ะ
ผมสอบได้
อ๋อจะว่าไปแกกับแนนเนี่ยมันคนละชั้นกันเลยนะจะเทียบกันติดได้ยังไงอ่ะ
มาก็เซ็ตหลุมจริง
ไม่เอานะครับพี่ช่างเขาเถอะอย่าสนใจเขาเลย
พร้อมคะแนนสอบออกหรือยังอ่ะ
ยังเลยครับพี่หลิว
ใครมาพร้อม
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่เดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ
สวัสดีจ้าทุกคนแนนแนนนั่งเร็วลูก อ๋อนี่คะแนนสอบออกแล้วไม่ใช่เหรอฉันก็เลยพายายแนนเนี่ยมาดูคะแนนสอบพร้อมแกเลยแหละ
สวัสดีค่ะพี่หลิว
สวัสดีจ้าแนน
นี่แนนแกเนี่ยไม่ต้องไปเรียกเพราะว่าพี่หรอกนะมันแก่กว่าแกแค่ห้าเดือนเองเรียกมันเนี่ยว่าพร้อมนั่นแหละ
ค่ะพี่
แก่เด็กตัวแต่สมองเนี่ยยังสู้น้องฉันไม่ได้เลย อ๋อนี่คะแนนสอบออกแล้วนี่แกยังจะมาดูอีกเหรอตอนสอบก็ท้องเสียไม่ใช่เหรอจะสอบได้เหรอ
ผมก็กังวลอยู่เหมือนกันครับพี่ดา
นี่แน่น้องพี่ลองดูคะแนนสอบของน้องซิว่าได้เท่าไหร่ผ่านเกณฑ์หรือเปล่า
ได้ค่ะพี่ดา
คนเราเนี่ยก็ชอบโอ้อวดว่าตัวเองอะเรียนดีเรียนเก่งวันนี้แหละทุกคนจะได้รู้ความจริงว่าใครกันแน่ที่เก่งแล้วก็เรียนดี
พี่ดาคะแนนสอบได้ตั้ง สี่ร้อยแปดสิบ คะแนนค่ะ
โห น้องพี่เก่งที่สุดเลยอะแบบนี้สิว่าที่หมอในอนาคต
ค่ะ
ไอ้พร้อมลองดูคะแนนของแกสิว่าได้เท่าไหร่แต่ถ้าให้ฉันเดาเนี่ย ก็คงไม่ผ่านเกณฑ์ละสิท่า
พี่หลิวครับที่พี่หลิวบอกผมถ้าผมได้คะแนนดีเนี่ย พี่หลิวจะซื้อ iPad เครื่องใหม่ให้ผมผมว่าพี่หลิวเนี่ยลืมมันไปเถอะครับ ผมว่าคงไม่ต้องซื้อแล้ว
พร้อมพี่บอกแล้วไงว่าพี่อ่ะจะซื้อให้ ที่พี่ซื้อให้อะนะไม่ใช่เป็นเพราะว่าแกสอบได้ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แกควรได้ต่างหาก เพราะที่ผ่านมาแกช่วยงานพี่ตลอด และพี่ก็ซื้อมาแล้ว นี่จ้ะ
แต่พี่หลิวครับ iPad รุ่นเนี้ยมันแพงมากเลยนะครับ
เอาเถอะนะเครื่องเก่าที่แกใช้อ่ะทั้งอืดแล้วก็ช้า เอาเครื่องใหม่ให้พี่ใช้นะเผื่อทำงานในมหาลัยไง
แหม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  ยังไม่รู้เลยว่าจะได้เรียนมหาลัยไหนพากันฝันไปไกลจังเลยนะสองคนพี่น้องนี้เนี่ย
พร้อม ไม่ว่าแกจะสอบได้คะแนนเท่าไหร่ เรียนมหาลัยไหน ยังไงอ่ะพี่อ่ะก็จะสนับสนุนแกนะ
ครับพี่หลิวขอบคุณมากนะครับ
เห็นไหมฉันบอกแล้วไงว่านายอย่างแกเนี่ยคงสอบไม่ได้หรอกดูสิได้ศูนย์ทุกช่องเลยอะเสียเวลาไม่พอยังเสียเงินอีก
พร้อม ทำไมมันขึ้นแบบนั้นล่ะ มันหมายถึงอะไรหรอ
เออ ไม่มีอะไรหรอกครับพี่หลิวยังไงผมเนี่ยต้องสอบติดมหาลัยแน่นอน
<laughs> ฉันเนี่ยอยากจะหัวเราะให้ฟันร่วงไปทุกซี่เลยอะนายอย่างแกเนี่ยนะจะสอบได้คะแนนเดียวเนี่ยยังไม่ได้เลยแกอะเลิกฝันลมๆแล้งๆไปเถอะนะแกคงไม่มีหวังได้เรียนหรอกมหาลัยอะ
พี่ดาคะ แต่แนนว่าพร้อม
แนนเงียบไปเลยนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอกในไลน์กลุ่มของหมู่บ้าน นี่ทุกคนฟังทางนี้นะไอ้พร้อมเนี่ยน้องของนางหลิวมันสอบไม่ได้สักคะแนนอนาคตของมันเนี่ยต้องดับคงไม่ได้เข้ามหาลัยเหมือนน้องสาวฉันหรอกส่วนน้องสาวของฉันเนี่ยได้คะแนนสูงอนาคตเนี่ยได้เป็นหมอแน่นอนเลยแหละ เรียบร้อยแนนพี่ว่าเรากลับกันเถอะนะ พี่เนี่ยอยากรู้ในสิ่งที่พี่อยากรู้เรียบร้อยละอ๋อเอาเก้าอี้พี่มาด้วยล่ะอย่าไปใบบ้านเขาเพราะมันแพง คงไม่ได้เรียนแล้วมั้งมหาลัยเนี่ยโง่จริงๆเลย
พี่หลิวครับ พี่หลิวไม่ต้องห่วงนะครับถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็ช่วยพี่หลิวขายผักไงครับ
อืม แกเมื่อไหร่จะมาเนี่ยฮะ
เอ้า ไอ้สองคนพี่น้องเนี่ยมาทำอะไรตรงนี้อ่ะไม่ไปขายผักในตลาดเหรอ
อ๋อวันนี้ไม่ขายครับแล้วผมก็มารอจดหมายตอบรับจากมหาลัยในจังหวัดนะครับ
<laughs> หน้าอย่างแกเนี่ยนะจะสอบเข้ามหาลัยในจังหวัดได้อะ ไปสอบให้ผ่านก่อนไหม
เออแล้วแน่ล่ะครับสรุปแล้วเลือกมหาลัยไหนล่ะครับ
โอ้ยระดับแนนแล้วเนี่ยก็ต้องมหาลัยในกรุงเทพละสิใครจะไปเหมือนแกล่ะก็แค่มหาลัยกระจอกกระจอก
ขอโทษนะครับ คนไหนชื่อพร้อมเหรอครับ
ผมเองครับ
นี่ครับเอกสาร
ขอบคุณมากครับ
ดูสิ
พี่ครับผมสอบติดมหาลัยแล้ว
โหน้องพี่อะเก่งที่สุดเลย ไปเราเข้าบ้านดีกว่า ไป
มันสอบได้ยังไงอ่ะมันเก่งกว่าน้องฉันงั้นเหรอ
พี่หลิวครับผมกลับมาแล้ว
อ้าวพร้อม แกจบแล้วเหรอ
ครับพี่ถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะเป็นน้องแม่ค้าในตลาดแต่ว่าผมก็สัญญากับพี่แล้วนะครับเพราะผมเนี่ยจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังต่อไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีใครมาดูถูกเราอีก
เออแค่เนี้ยพี่ก็ดีใจแล้วล่ะ เราอะไม่จำเป็นต้องเก่งเหมือนใครหรอกนะขอแค่เราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็พอแล้ว
ครับพี่หลิวพี่หลิวครับผมมีข่าวดีจะมาบอกครับ คือบริษัทต่างประเทศเนี่ยติดต่อผมมาครับเพราะอยากให้ผมไปทำงานด้วย
โหแกอะโชคดีจริงๆนะเรียนจบมาก็ได้งานทำแล้ว
ต่อไปเนี่ยพี่หลิวไม่ต้องทำงานเหนื่อยๆขายของในตลาดแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะดูแลพี่เอง
เออพี่อะภูมิใจแกมากเลยนะพร้อม เนี่ยเห็นไหมเราอะไม่ได้มีพ่อแม่เหมือนใครแต่ว่าเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้
พี่หลิวครับนั่นพี่ดาไม่ใช่เหรอครับ
เออไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกเขาอะไม่กล้าสู้หน้าเราแล้ว
ทำไมล่ะครับเกิดอะไรขึ้นกับเขา
พูดไปก็เหมือนนินทานะ
อะไรนะแนนนี่แกท้องระหว่างเรียนงั้นเหรอ
ค่ะพี่ แล้วมันก็ไม่รับผิดชอบแนนด้วย
ไม่ได้นะแล้วฉันกับพ่อแม่เนี่ยจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแกจะแพ้บ้านอีกพ่อมันไม่ได้นะ
แล้วพี่จะให้หนูทำยังไงอ่ะ ก็มันพลาดไปแล้ว
แกนี่มันจริงๆเลยนะทำอะไรเพื่อครอบครัวเป็นบ้างฮะวันๆสร้างแต่ปัญหาแล้วฉันจะเอาหน้าที่ไหนเนี่ยไปเจอคนอื่นเขาฮะอืมแกนี่มันโง่จริงๆเลยนะ โอ๊ยจะละปวดหัวจริงๆอีแนนนะอีแนน
พี่ได้ข่าวมาน่ะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้รวยเหมือนเมื่อก่อนแล้วแถมไม่พอต้องเลี้ยงลูกให้แนนอีก เพราะว่าแนนน่ะเขาเสียไป และที่แนนเขาเสียไปนะเพราะคำพูดของเขาแท้ๆเลยนะ
โอ้สงสารพี่ดาเขาเหมือนกันนะครับ
เออถ้าปากของเขาอ่ะไม่เป็นแบบนั้นคนอื่นเขาเนี่ยก็ช่วยเหมือนกันแหละ เนี่ยเห็นไหมลำบากเพราะปากตัวเองแท้ๆเลยช่างเขาเถอะไว้แต่แกเถอะหน้าดูสิแกใส่ชุดนี้แล้วดูดีมากๆเลยพร้อม
ใช่ครับพี่หลิวผมตั้งใจใส่มืออวดพี่เลยนะ